ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาบ้านแม่ค่ำนะคะ มาตามแม่ค่ำโค้งสุดท้ายนะคะ ว่าแม่ค่ำเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่ฝันดีบ่นะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องหน่อยด้วยค่ะเด้อไปฟังนำกันเลยค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณแม่ มี FC บางท่านเพิ่นโอนเงินมาให้ส่วนหนึ่งที่นนทิยามามอบให้แม่สองรอบแล้วเนาะ
จ้า
แล้วอีกส่วนบางคนเพิ่นก็โอนเข้าบัญชีแม่ แต่ว่าอันนี้เพิ่นมาที่หลังเป็นของ คุณกาญจนา200 บาทนะ
จ้า
แม่อวยพรให้ FC นะคะ
จ้าขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
อ้าวเจ้าเฝ้าเจ้าเฝ้าเจ้าเฝ้าสนะไว้พรเธอเดียวรถ
อีพี่น้อง จ้า
อันของพ่อเฮงเพิ่นก็ฝากมานะครับ แต่ว่าบ่ได้เอารายชื่อเพิ่นมาที่ปัจจุบันลืม เพิ่นฝากมาผู้หนึ่ง1,100อีกสองคนนะผู้ละ300มาจากทางยโสกับอุดร ผู้ละ300อีก ผู้หนึ่งเพิ่นฝากมา200มาจากบุรีรัมย์ แต่ว่าคนที่ฝากมา1,100จักแม่นผู้ใดจำชื่อบ่ได้ สมุดอันที่จดชื่อเพิ่นบ่ได้ออกมานะครับ สมุดมันหมดพอดีเลยเอาใส่เหลี่ยมไม้เพิ่นลืมซ้ำ นะครับก็สิเป็นเงินอยู่1,800 บาท บัดที่นี้พ่อเฮงก็เลย ทำร่วมทำบุญกับแม่ค้ำอีก 1,200ก็สิเป็น3,000นะครับ เป็น3,000 บาท
จ้าขอขอบคุณขอบคุณจ้า
บัดที่นี้อวยพรรถบัดที่นี้
<laughs> เอาหวดหนากะขอให้ถือให้ไทยพี่น้องถือหลายๆเด้อหวดหนาก็ได้
งวดนี้แม่งวดนี้ว่าเป็นงวดหน้า
จ้าจ้าหวดนี้ก็ได้ <laughs> จ้า
<laughs> วันนี้แหละ
งวด
ขอให้พี่น้องถืออีกเด้อหวดนี้ก็ได้ให้ได้หลายก็เก่าเด้อจ้า ก็เลขแม่ก็สิเข้าอีกคือเก่าละหวดนี้ก็ได้แม่ก็มั่นใจคักนี่หวดนี้ก็ได้ จ้าขอขอบบุญขอบคุณไทยพี่น้องหลายๆเด้อที่นำใจเล็กๆน้อยๆมอบให้แม่ก็ได้สาธุ
สาธุขอให้ได้อีกเด้อคุณแม่เด้อ
นะคะเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ถึงมือนะคะ
จ้า
มาซ่ามาเร็วกะมาถึงมือแม่แล้วคือเก่านะแต่ว่าบางคนอาจจะบ่ได้อ่านซื้อให้ก็สำบายใจได้เด้อค่ะเด้อมาช่องคุณพี่เฮงลุงเลี้ยงหรือช่องนนทิยาถึงมือนะคะ
จ้า
ครับบางท่านเพิ่นก็บ่อยากออกชื่อออกเสียงเพิ่นก็ว่าบ่ต้องบอกชื่อเด้อเพิ่นก็ว่า
บ่อยากออกซื้อบางครั้งเฮาก็ ลืมรายชื่อเพิ่นก็
ครับ
เพราะว่ารายชื่ออยู่บ้านบ่ได้มาอ่านก็ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือสำบายใจได้แม่ใกล้มือมาแม่ฝันบ่ค่ะฝันดีบ่
แม่ฝันอยู่ฝันย่ำเว้นเมื่อนั้นอยากนอนเนาะก็เลยเอาอู เลยนอนอูมื่นตากับว่าขึ้นนอนเอาขึ้นหนักตาอ่อนหย่อนอ่อนหย่อนแค่นอนนอนว่าสันเนาะ บ้านนี้ก็เลยนอน แมวก็เลยขึ้นมานอนนำ ก็เลยนอนกอดกันกับแมวละ ก็เลยนอนกับหนังตามันก็ หนังตาก็ตึงเนาะก็นอนเลยเสียบไปก็เลยฝัน ฝันได้ยินเสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิง อันแต่ว่า ก็มาเว้าเนาะก็บ่ได้ซ้ำใส่หูดอกแต่ว่าได้ยินเสียงผู้หญิงมาก่อนก็เลยว่า อัน34เด้อวางสิพะนะว่าอยู่สองเถื่อ34วางสิว่าแล้วก็ไปจักหายไปไสก็บ่ฮู้
บ่ค่ะ
จ้ะ
แต่ก็บ่เห็นตัวคนแม่นบ่ครับ
แม่ฝัน บ่เห็นโตแต่ว่าได้ยินแต่เสียงว่า34เด้อว่าซั่นว่าอยู่สองเถื่อ
อืม
ซิมใส่หูเลย เป็นเสียงผู้หญิงแม่นบ่ค่ะ
จ้ะเสียงผู้หญิง
อืม
บัดนี้ มื้อวันศุกร์นั่นแม่กินข้าวสวยออกก็เลยมานอนเนาะก็เบิ่งโทรศัพท์นี่ล่ะก็ บัดนี้ก็เลยอยากนอนก็เลยนอนพอนอนไปนี่ก็เลยเสียบไปว่า ฝันว่าผู้หญิงผู้เก่าล่ะมาอีก
ค่ะ
ว่า34เด้อพะนะก็สิจำนองก็สิมาบอกย้ำอีกนั่นล่ะว่า
อืม
ย่านบ่ซื้อ
34จ้ะ
ย่านลืม
อืม
ยันบ่ซื้อยันลืมมาย้ำอีก
ย่านลืม
ล่ะนอนวางบ่ายโมงล่ะก็เลยว่า34บัดนี้อัน
อืม
โอ้ยก็สิเล่าก็สิย่านลืม
เว้าซ้ำนี่แล้วก็ไปเลยบ่แม่
จ้ะก็ไปจักหายไปไสแม่ก็เลยหุ่มเมีย
แต่ว่าเสียงผู้เก่า
จ้ะเสียงผู้เก่าผู้ยิ่งบ่ทันเฒ่าเด้นมๆอยู่
บ่ค่ะ
จ้ะ
อืม
แต่ว่ากัน นอนยามเว็นคือจัง
แม่เคยฝันบ่ยามเว้นเคยฝันบ่
แม่นฝัน ก็เคยฝันอยู่แม่ก็เคยฝันว่าปีผู้ชายไทยพี่น้องนี่ล่ะก็ มาโอ้ยมาคือว่ากูบ่ไปงานศพเนาะคือจังกวยสิกวยกูจะเนาะเนาะว่าซั่นผัดใครอยู่เล่าบ่กวยตกอูว่าซั่นเนาะก็เลยนอนอยู่ก็เลยหลับไป ก็เลยว่าแรงๆว่าซั่น เดี๋ยวเบิ่งหน้าคักคักยืนอยู่คือซ้ำหลานยืนอยู่นั่นล่ะบัดนี้ก็เลยว่า อันแรงๆว่าซั่นแม่นหยัง คือว่ากูบ่ไปงานศพเนาะเนาะว่าซั่นคือแม่นมาอันนี่บ่ก็สิว่าน้องบ่ไปงานศพงานหยังคือใดเนาะว่าซั่น แรงเลขหวดนี่35เด้อพะนะหวดนั่นมันบ่ออก
ออกบ่แม่
อยู่หกหวดซื้ออยู่หกหวดบ่ออกเลยเศร้าซื้อหวดรุ่นมากก็จังมาออกเด้หวดปีกายนี่แหม
อืมเศร้าตามแล้วออกเลย
ตอนมันออกอีหยังล่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นก็ได้ถือกอยู่นั่นโอ้ยคือ
เคยฝันยามมื้อเว้นแบบนี้
ฝัน จ้ะเคยฝันยังเว้นแบบนี้
แต่ว่าบ่ออกมาออกหลายๆงวดถัดไปจังออก
จ้ะหลายๆหวดจังออก
แต่ว่างวดนี้แม่คิดว่าสิซื้อบ่34นี่
ซื้อไว้แล้ว
เอา
34ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว จ้ะ 34
อืม
เออแม่ก็เลยสิเพิ่มให้
จ้ะ
ในโค้งสุดท้ายนี่
จ้ะ
แล้วนนทิยาจะทวนกันเด้อค่ะเด้อ เลขแม่แล้วให้นี่ตั้งแต่คลิปแรกที่นนทิยามาถ่ายทำนี่ ที่ว่าคนขึ้นบ้านบ้านเลขที่แม่104หมู่9เนี่ยนะคะ แม่แล้วก็เลยให้เป็น14049444แล้วก็จะมีเพิ่มมา34หางหนึ่งนะคะ ที่แม่เล่านอนกลางวันนี่ฝันว่ามีคนมาซิมใส่หูสองมือ 4 34เนี่ยนะคะ ก็เลยเพิ่มอีกเพิ่ม34นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะเด้อแล้วก็จะฟังแม่แล้วเว้าอีกนะคะพาแล้วพาจังใดนะคะ
เมื่อคืนนี่แม่ก็ฝันดีอยู่ได้เมื่อคืนนี่ ก็ฝันดีอยู่ ฝันว่าตาเล่าอันมานี่ล่ะมาเฮียนหาพ่อดูๆนี่ล่ะ
ค่ะ
เราเลยมาบอกเลยมาว่า อันข่อยมางเฮียนว่าซั่นมางเฮียนแล้วว่า อันเท่าค่ำว่าซั่น เจ้าไปเอาอันนั่นแน่เด้อว่าซั่นเอาผ้าม่านแน่ข่อยอันมั่งผ้าม่านออกมีแต่ผืนงามๆเด้เจ้าไปเรียกเอาเด้อว่าซั่นผ้าม่าน มีแต่ผืนงามๆว่าซั่น เออสิไปเอาอยู่ดอกตาสิไปเอาอยู่ก็เลยวาจั่งสิไปเอาอยู่ว่าซั่น ข่อยก็ยัดไว้ให้นั่นล่ะในถุงปุ๋ยว่าซั่นมีแต่ผืนงามๆเพิ่นเอาออกแหมเพิ่นอันนั่นเฮียนว่าเพิ่นมางเฮียนปวกขึ้นเฮียนเพิ่นเลยยัดเอาใส่ถุง
จ้า
บัดนี้มื้อเช้านี่เพิ่นเลยมากินเหล้าโท
ค่ะ
กินเหล้าโทบัดนี้ก็เลยว่า <laughs> เลยถามพ่อใหญ่นี่ได้เลขตัวใดข่อยคือฝันเกี่ยวเจ้าว่าซั่น โอ้ยบ่ฝันหยังแล้วข่อยคือฝันว่าเจ้าบอกข่อยไปเอาผ้าม่านอยู่เฮือนว่าซั่นว่าเจ้ายัดใส่ถุงปุ๋ยไว้หัวได้บัดนี้พ่อใหญ่นั่นก็เลยหัวเจ้าคือสิฝันคิวแถวข่อยก็ยัดไว้ใส่ถุงปุ๋ยอีหลีแล้วว่าซั่น <laughs> เลย
เอา <laughs> ฟันตาเห็น
อันป้าดข่อยคือสิฝันคิวแต่ก็เลยวางสิเนาะ
อืม
ผ้าม่านมีแต่ผืนงามๆเรียกเอาโลดว่าซั่นสิเอาจักผืนก็เลยหอบมาเฮียนก็เลยหูเมีย
อ๋อแม่ได้อยู่ได้แล้วก็หอบมาเฮียนอืม
จ้ะหอบมาเฮียนแม่ว่าสิเลขสิเข้าเด้กันฝันว่ามีแนวใด
ฝันมีแนวได้
จ้ะ แม่ว่าเลขหวดนี้ก็สิเข้าอยู่
อื ม เลขทั้งหมดนี่แม่มั่นใจตัวใดค่ะ
แม่สิอันย้ำให้เด้อ แม่มั่นใจ94กับ44นี่ล่ะ แม่สิเน้นให้เด้อเลขสองคู่นี่ล่ะ94กับ 44นี่ล่ะจ้ะ
อ๋อ 94กับ44นี่นะคะนนทิยาที่ขีดเส้นใต้ในแม่เล่ามั่นใจเล่ามัก หลายก็มูนะคะ94กับ44แต่ว่าเลข34นี่เป็นตัวเพิ่มนะคะฝันว่าพ้นมาซิมใส่หู34ค่ะ ถ้าว่าเลขทั้งหมดนี่แม่ก็บ่ถิ่มมันบ่ค่ะ
จ้าบ่ถิ่มจักตัวแม่ให้ซื้อให้พี่น้องให้ซื้อหมดกูโตอย่าถิ่มอย่าปาเด้อหวดนี่คือเลข30น่ะเห็นบ่มักมันก็ยังออกนี่จ้ะ
นะคะ
จ้า
แม่ว่าให้ซื้อเบิดทุกโต
ให้ซื้อหมดกูโต
บ่ให้ถิ่มนะคะ
บ่ให้ถิ่มให้ซื้อหมดอยู่นี่ล่ะซื้อซับไปซับมาอยู่ในนี่ล่ะ
ทั้งบน
เพราะว่ามันสิเข้าอยู่แม่มั่นใจคักอยู่เลขหวดนี่
ให้ซื้อทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าบ่ให้ถิ่มจักโต
จ้า จ้าบ่ให้ถิ่มจักโต
โตเพิ่มก็มี34แต่ว่า คลิปแรกนุ่นทิยามาทายมี14 04 94กับ44นะคะตัวเพิ่มมี34ตัวเดียวแต่ว่าแม่แล้วมั่นใจเรามักก็มูมักหลายก็มูคือ94กับ44ที่นุ่นทิยาขีดเส้นใต้สีแดงไว้เนี่ยนะคะ
ตัว34นี่เป็นตัวเพิ่มซื่อๆแม่นบ่ครับ
จ้าตัวเพิ่มซื่อๆจ้า
ตัวเพิ่มเพิ่นนอนกลางเว้นฝันว่าคนมาซิมใส่หู34ฝันสองมือมันบ่แม่
จ้าฝันอยู่สองมื้อ
ก็เลยเพิ่มลงน้ำให้เพื่อออกเนาะก็บ่รู้ว่าจะออกอันใดรางวัลใด
จะว่าให้ไทยพี่น้องซื้อไว้หมดกูโตแล้วแต่ว่าบ่ให้ถิ่มบ่ให้ถิ่มจักโตให้ซื้อวนไปวนมาอยู่นี่ล่ะมักคักคือหยังนี่หวดนี่
บ่ค่ะ
งวดนี้แฮงมักคักแม่นบ่แม่
จ้ามักคักคือหวดอันมักเลข3วังหันล่ะมักคัก
แต่เก่าแม่ฝันว่ามีแนวใดมันก็มักจะได้เด้เนาะ
อืม
จ้าได้อยู่ อันนี้ฝันว่าเพิ่นไปบอกเอาคักกะได้หอบมาเฮียนอยู่แม่ผาม่านแม่
ค่ะ นะคะนนทิยาจะซูมมาเห็นอีกครั้งเด้อค่ะเด้อจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ1404944434นะคะ
ก็ว่ามันสิเข้าอยู่ล่ะเลข
ตัวเน้นของแม่แล้วมักที่สุดก็คือ94กับ44นะคะ
94กับ44เนาะ
จ้ะ
34เนี่ยเป็นตัวเพิ่มนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางของแม่ค่ำนะคะนนทิยานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอบ่รู้ล่วงหน้าเด้อค่ะเด้อว่าเลขสิออกตัวใดให้เป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโซกๆหมานๆค่ะ